พี่น้องดูผมจะมายามมองโอ้ยปลาติดเยอะเลยเนี่ย โอ้
มีแต่ปลาเข็งไม่แต่กระบาด
เดี๋ยว ปลาเค็งเหรอเอาใส่กระเป๋าให้พี่หน่อยมันจะหล่นโทรศัพท์
เราคะแนนเราตามพลื้นนี่ โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยย้อนซ่อนในแมงได้ด้วย
ปลาเพียบเลย เดี๋ยวแป๊บนึง โห นี่ไงปลา
ปู
ปูก็มีด้วย นี่ไงครับปลาตายหมดแล้วนี่เจ้าของอยู่ไหนก็รู้มันมาเก็บ จับปลาเลยปลาทั้งนั้นเลยนี่ เนี่ย โอ้โห นี่ช้าๆนี่ปลานี่ เยอะแยะเลยพี่น้องน้ำมาปลาก็ขึ้นเยอะแยะเลยเนี่ย ดูสิ โอ้ย เนี่ยปลาทั้งนั้นเลย ยกดูสิ หมดยัง โอ้โหนี่เป็นตักเลยเนี่ยตรงนี้ดูสิ แต่มันเหม็นเหม็นแปลกๆนะ <laughs> โอ้โหเป็นกระมังเลยเอาไปทำหมักปลานี่ โอ้โหมันไปเก็บปลาท่านผู้ชมจ๋านี่ดูสิ
เป็นปลาร้าแล้ว
เห็นมากเลยแต่ปลาเยอะมากเลยดูสิ เจ้าของไม่มาเก็บ
กินเธอกับปลาเหาะเลยเอ้ย
แล้วใครเป็นคนไม่มา
เก็บเตากินกระเทยปลาเหาะเลย
ไปทำปลาร้าเลย เนี่ย
ไม่พร้อมหมักเกลือแล้วก็เป็นเลย
ปลามากเลยดูสิ ดูสิช้าๆยกสิไอ้ที่ดิ้นๆน่ะ
มาเข่งน้อย
ปลาเข่งน้อยไม่น้อยละใหญ่เลยแหละ โหปลาทั้งนั้นเลยดูสิ แสดงว่ามันติดไว้ไม่มีคนมาเอานี่ ใช่ไหม
จะอะไรก็แบบสัตว์
เนี่ยปลาดุกตายเลยเนี่ยโอ้ผักบุ้งดูสิ โอ้โหปลาทั้งนั้นเลยสิยกสูงๆหน่อยสิโอ้ยงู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  งูก็ตายแล้วนี่ งูเนี่ยเฮ้ยงูอะไรนี่ เฮ้ยเหม็น โดนโทรศัพท์ไหมเนี่ย โหปลาเพียบเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปลาทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอ้ย ดูสิ ปลามีแต่ปลาเข็งปลาหมอนั่นแหละ โอ้โห แสดงว่าปลามากมายเลยนี่ ไม่เอาไปทำกับข้าวน้องงง
ไม่เก็บเจ้าของเขาไปเก็บเห็ดอยู่
เก็บเห็ดปลาท่านี้ตายหมด
เห็ดทางนู้นก็เขาเห็นอยู่เต็มป่าเขาเลยต้องไปเก็บเห็ดก่อนปลาก็เลยเอาไว้ก่อน
มีหน้าล่ะ เหม็นเธอเหม็นข้าวปลาแล้วเหม็นแบบเน่าๆอ่ะ
เป็นปลาแล้วครับตอนนี้
ยกสิ ปลาทั้งนั้นเลยดูสิ
ตอนนี้ปลาเน่าแล้วครับ
โอ้ยดูสิ เฮ้ยลื่น
ไปเดินไปกรอม
อุ้ยปลาทั้งเยอะเลยมันลึกไหมเดี๋ยวพี่
นึกว่ามันจะเก่งเอง
เปียกสิ เนี่ยดูสิปลาทั้งนั้นเลยทำไมเขาไม่มาเอาเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูเห็ดกัน
เหม็นจนเหม็นคาวเลย
ต่อ
ปลาทั้งนั้นเลยว่ะ แทนที่จะมาเก็บไป จับปลาไปทำกับข้าวไม่เอาเลยเนาะ เปียกเลยแล้วนี่ โหดูสิ ปลา ปูนี่ตายยัง ตายแล้ว มาร้องตามเจ้าของ ยกขึ้นสูงได้ไหมปลาหมดยัง
แล้ว
อ๋อนี่อันนี้ตายยังนี่ ตายแล้ว โอ้โหปลาทั้งนั้นเลย ลุยน้ำเลย
นี่นะครับพี่น้องนาข้าวก็ท่วม
ดูสิ ดูระดับน้ำสิดูระดับน้ำสิ
ข้าวนะครับเป็นข้าวครับเสียหายแล้ว
โอ้เสียหายหมดเลย ไม่มีเหลือเลยสักนิด
นานี้ก็เสียแล้วนี่
ใช่ โอ้ รุนแรงมากเลยพายุน้ำมาครั้งนี้น่ะ แม่ตัวไหนทางเดิน
รอไม่ได้จดเลยเนาะ
เดินมุ่น เดี๋ยวตัดออกก่อน ดูสิระดับน้ำนะ <coughs> ท่วมหมดเลยท่านผู้ชมมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยสิ มองไปฝั่งไหนก็มีแต่น้ำ ข้าวนี่มันจะได้บ่เนี่ย
ไม่ได้แล้วเสียแล้ว
เนี่ยฝั่งเนี้ยได้ไหมเนี่ย
เสีย
เสียหมดเลย
เพราะว่ามันตั้งท้องแล้ว
อ๋อ
เสียแล้ว รู้สึกเป็นดอยไอ้คุยออกมา
บ่
แต่นั้นเสียหมด ที่เห็นยอดนั้นไม่ได้นะเสียเพราะว่ามันท่วมตรงท้องมันพอดี
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แล้วไอ้น้ำข้าวมันไม่ออกแล้วมันจะฝ่อหมด
เสียหมดเลยเนาะ โอ้ผักบุ้งเยอะจังเลยนี่
มันไม่เลยน้ำแล้ว มันขึ้นไม่นั่นน้ำแล้ว
อืม
ผักบุ้งเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมทั้งหลาย
อืม
ดูเด้อ
ป้ารีบกลับเดี๋ยวเจ้าของเอาเรือ ใช่ พวกเขาจะเอาเรือ ต้องซื้อแล้วเรือสักลำแล้วเรานี่ ซื้อไว้เวลาอัน ใช้สอยไปธุระจะได้ ไม่ต้องรบกวนเขาเนาะ เกรงจะเข้าเหมือนกันแหละ
FC ท่านใดที่อยากซื้อเรือ FC ท่านใดที่จะมีเมตตาซื้อเรือให้
อยากได้เรือสักคันแต่ไม่ได้ขอบริจาค ใครมีก็ซื้อให้ก็ดี นะครับเนาะนี่พี่น้อง บรรยากาศมีนี่วัดนะครับมองไปด้านนู้นเป็นวัด นะครับ วัดก็ยังไม่ท่วมหรอก แต่รอบๆวัดมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย รอบวัดน่ะมันมีแต่น้ำแต่ว่าภายในบริเวณวัดน่ะ ยังใช้พักผ่อนพักอาศัยได้อยู่ ยังไม่ได้ท่วม หออาคารต่างๆแต่ว่ารอบๆบริเวณ วัดน่ะมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย เฮ้ยตรงไหนตรงไหน
ข้ามเนื้อข้ามเนื้อ
ข้ามตรงไหนเดี๋ยวนะ
ข้ามมาใกล้ๆ9 9 9
เฮ้ย โอ้ย เกือบเฮ้ยเรียนหลุดสิไปเนาะ เฮ้ย
โทรศัพท์มา
สับไม่จมหรอกอยู่นี่แหละเข้าไป โทรศัพท์ โอ้ยตายแล้ว ดูสิ เปิดสิโทรศัพท์ถือไหม
อุบัติเหตุแล้วพี่น้อง
จับสิถือกล้องสิถือ โทรศัพท์อยู่ไหนตัวนั้นอ่ะ โอ้ย เกือบแล้วล่ะ โอ้ยมีตังค์ด้วย เกือบแล้วนะ โอเคไว้นี่แหละ เมื่อกี้น่ะ ใจหายเลยดูสิ โอ้ย เมื่อกี้มันตกร่องน่ะ ตกไอ้นั่นน่ะตกหลุมเนี่ยดูสิ ไปต่อท่านผู้ชม โอ้ย เกือบใจหายหมดเลยนึกโทรศัพท์ตกน้ำดีนะที่มันยังไม่ลงน้ำลงแต่คน นี่วัดครับ น้ำอยู่รอบวัดเลย นี่เป็นบริเวณวัดนะครับ เริ่มคันแล้วนี่ น้ำทั้งนั้นเลย โหดูเส้นทางท่านผู้ชม
ประปาหมู่บ้าน
เส้นทางประปาหมู่บ้านดูสิ เละหมดเลยอ่ะ โอ้ เนี่ยเส้นนี้แหละที่สามารถสัญจรออกจาก หมู่บ้านยางเก่าไปนะครับแต่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะผ่านได้ เพราะมันยับเละเทะหมดเลยนะครับ ดูสิ เส้นทาง มันแฉะส่วนฝั่งนู้นก็คือนั่นน่ะ น้ำห้วยระวี อย่างนี้ดูสิ
คู่ที่
เนี่ยแม่น้ำไอ้ห้วยระวี มันพร้อมจะขาดเสาะมาท่านผู้ชม เนี่ยดูสิ โหรถผ่านไม่ได้เลย มันเซาะมาใช่ไหม เพราะดินมันบวมนะ แล้วต่อจากนั้นมันก็เลย เนี่ย พร้อมที่จะหักได้เลยท่านผู้ชม ขาดมันเซาะน้ำมันเซาะมา
ไหนแล้วนะ
นี่
เยอะที่ตราเมียน
อมได้ตรอให้บ้านที่เก่านะฮะ ดูคลาเดอร์ คลาเดอร์ตรงนั้นที่เก่าเดอร์ที่ตรงบ้านตะเป๊กแหละ
ร่วมมาบาล ที่ตะไคร้ที่ตะเบ
นี่ตรงนี้น่ะ
ยังไม่มา
ไปได้ไหม
ไปหนึ่ง
โหน่ากลัวแท้
ดูทางนะครับท่านผู้ชมนี่คือทาง
ระวังเดินค่ายเตอตัวบ้านนะ โหเขาเทดินแล้วมันนั่นเนาะ พอเทดินแล้วมันไอ้ เสียวค่ะ โหนี่ดูเส้นทางไป รถใหญ่ไม่อยากได้หวังเข้ามาได้เลยเนาะ
โอ้มันคือมันอันตรายเลยว่ะ
อันตรายเลยจะเข้ามามอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ย
เรียกมาคลายแต่มาคลายเคลียข้าง
เออใช่
ไม่ใช่เมียนเลย
เฮ้ยเสียวเตอตัวบ้านน่ะ
ก็เกรงไปง่ายเราเอลหน่อย
โอ้ย
ตัวเรื่อยๆ
เฮ้ยไกลกันน้อง
เอาอย่างพูดอันตัวเรื่อยๆมาเบีย
จริงถ้าเกิดเราบิดมันมีสิทธิ์เนาะ
บิดเลยฟรีกัน
เส้นทาง ทรหด สมบุก โห ดูสิเส้นทาง พี่น้องจ๋า ลำบากมากเลยการเข้าออกหมู่บ้านเนี่ย
แม่มันดัดมือ
โอ้เนี่ยมีสิทธิ์ขาดเลยเนี่ย
เรียบร้อยบนเตียงเขา ยกมาดัดเนาะ แล้วออกมาคนใดเยอะคนเตี้ยเลย
เนี่ยดูสิ
ตามธรรมดาเนี่ยมาใส่
นะ ถ้า
โอ้ย
ไม่มีสิทธิ์ตัดขาดตรงนี้
บ้านมอไซค์ผ่านนะ
เนี่ยดูน้ำหน่อย
ร่มบาน เรื่อยๆ
โหอันตรายลำบากมากเลยเนาะเส้นทางทุลักทุเลจริงๆ
ที่เราตัดเนี่ย
มันไม่อยู่ตัวจะมาแถมมาอีกเนาะ
เด็ดเท่าไหร่
ใช่ มันจะมาอีกอ่ะน้ำ
เต็มนึงโหจะ ตี ก็เพลงพวกมวยครั้ง
นี่คือพายุโจรมาตีเลย
ตีก็ไม่ตีรอย
โอ้
ตี
น้ำ โอ้น้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูสิ โอ้ หน้ารถเลยนะ โอ้ดูที่ตรงนี้อีกทาง
นี่จะไปเทรนได้เยอะ
โอ้โห
มันจะเทรนลิ
อย่าเลยลูกทางบอลโป
มันจะเทรนลูกน้อยเลย
โอ้
ผมจะได้เลย
จริงเนาะ โอ้ทาง
นึง
เลยมาคิดเลยว่ะ
โอ้
แต่นู้นเด็กคำลงทุนจีได้ปั๊บ
โอ้
ทำไมนี่เรา
ลำบากมากเลยเส้นทางเข้า หมู่บ้านยางเก่า ทรมานเนาะวันนี้ไงขอบคุณมากนะครับ นี่
เอาเร็วดิ
ขั้นข่าวของไทย
ไม่เคยมาบอก
จ้ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ยน้ำ ท่วมหมดเลย ลำบากมากท่านผู้ชมท่าน จ๋า โอเค นี่แหละคือสถานการณ์น้ำ
พอครับแต่ทางมันไม่ดี
กล้าไปไหมล่ะทางไม่ดีเลยอ่ะ ทางมันเละเทะหมดเลยอ่ะ รถสวยๆด้วยเสียดายรถ ใช่เนาะ ทางแบบมันมอมแมมน่ะจะไปบ่
ไม่ผมมาดูน้ำไม่ใช่
อ๋อเหรออย่าไปเด้อ ทางขี้เรมาก รถสวยๆเดี๋ยวมันเปื้อน
มันขาดตรงไหน
มันก็มันขาดมาพันขาดไหมอ่ะมันก็ไม่ขาดมันแบบมันก็จะขาดน่ะ
อ๋อ รถวิ่งไม่ได้มันจะขาดนะ
รถไม่ได้เลยรถใหญ่ไปอ่ะไม่ได้เลยแหละ เออ เนาะนี่เราเอารถไป ตัวนู้นน่ะเละที่เขาถมที่ถมดินใหม่น่ะมันก็เลยแบบ ทางมันไม่ได้เลยแหละมีสิทธิ์พลาดตกน้ำไปเลยถ้าเกิดถลายใช่เนี่ยบริเวณที่โค้งไปหน่อยเนาะพันเนาะ ตรงนู้นแหละเมื่อกี้น่ะ มันไม่ได้เลยถ้ามอเตอร์ไซค์
ข้างวัด
นั่นแหละ
มันก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ไหมครับนี่
มามันไม่หมดหรอกนะมาจาก จอมพระมาจากฝั่งบนอีกเนาะที่มันสะสมไว้
เมื่อวานนี้ผมไปเมืองลิง
เยอะไหม
ท่วมครับ
นั่นไงเดี๋ยว
มิดล้อ
มันก็ไหลมานี่อีกเนาะ ใช่ ลำบากเนาะไปมาหาสู่กันไม่ได้เลย ต้องทนไปสักระยะหนึ่งเนาะ คิดว่าจะไปเห็นรถใหม่ๆด้วยรถสวยๆ <laughs> ค่ะขอบคุณครับไปเราไปเอาของต่อ น้ำทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมครับ โอเคขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนพ้นจากภัย น้ำท่วมนี้โดยฉับพลันเร็วเทินด้วยเทิน